เป็นไงพี่เก้าการกลับมาครั้งนี้กับซีรีส์
ค่ะ ก็
Sapphic
ดีใจค่ะ ก็ได้ได้เล่นช่องใหม่ๆ แล้วก็เออดีใจที่มีนักแสดงที่แบบมีประสบการณ์หลายๆท่านอยู่ในในเรื่องนี้ด้วย แล้วมันก็เพิ่มความสนุก
อืม
เพิ่มความแบบ มันมันเป็นความแบบไม่ใช่ตลกฝืดอะค่ะมันเป็นความแบบ
อืมอืม
comedy ที่แบบน่ารัก แล้วก็คิดว่าการตัดต่อหรือว่าจังหวะ comedy ของพวกเราอะทุกคนน่าจะชอบ
อืม
อืม
ค่อนข้างมั่นใจ
ก่อนรับเล่นเรื่องนี้พี่เก้าคิดนานไหมคะ
<laughs> ค่ะ ไม่นานเลยค่ะ คืออยากเล่นอยู่แล้ว แต่ว่าแบบไม่ไม่มีใครติดต่อมา
อื
<laughs> คืออยากเล่นตั้งแต่แรกแล้วคงไม่มีใครคิดว่าเราอยากจะเล่นเลย
ม หมายถึงซีรีส์แนวนี้ทางทางด้านนี้ใช่ไหมอ๋อ
ใช่ค่ะแนวนี้ใช่คือจริงๆหนูดูแบบตั้งแต่ของน้องฟรีนน้องเบคเนาะตั้งแต่ตอนช่องสามตอนกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบเอ๊ะนี่มันเรานั่งดูนานมากแบบตอนแรกๆเลยของเขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็แบบไป
อืมอืมอืม
search ดูอ้าวเจอ ไอ จี แบบ Girl Love เราก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยน่าสนใจอยากเล่นจังทำไมไม่มีใครติดต่อมาเลยอะไรอย่างเงี้ยพอทางเอ่อทางทางเวลเคิร์ฟติดต่อมาก็รู้สึกสนใจแล้วก็แบบ
อืมอืม
เอออยากอยากลองเล่นดูตอนนั้นเขาก็ยังหาคู่เราไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เออประทับใจในเรื่องของการแบบ
อืมอืม
presentation ของเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยว่าเออเขาจะทำประมาณไหนอะไรเงี้ยเรารู้สึกสบายใจกับการร่วมงานกับทางบริษัทด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เสน่ห์อะไรที่ที่พี่เก้าเลือกที่อยากอยากมาลองสายด้านงานนี้ด้านทางนี้
หนูรู้สึกว่าเล่นกับผู้หญิงมันสบายใจค่อนข้างสบายใจไม่ต้องคิดเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะคืออย่างเอ่อถ้าเราเล่นกับเพศตรงข้ามเนาะเราก็จะเราก็จะมีหนูเป็นคนแบบเป็นความเป็นคนขี้กลัวคนขี้กลัวเห็นอย่างเงี้ยเกิดมาจากบทสไปอะไรอย่างเงี้ยจะดูแบบมีความกล้าๆใช่ป่ะแต่จริงๆหนูเป็นคนติ่มมากหนูเป็น
อืมเออ
อืม
คนขี้อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะแบบก็จะค่อนข้างกลัวนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าโชคดีมากที่แบบเหมือนที่ผ่านมาที่เราเล่นกับเอ่อพี่ๆพระเอกหลายๆคนนะทุกคนน่ารักมากๆแล้วก็เป็นเหมือนเพื่อนผู้ชายพี่ผู้ชายคนหนึ่งที่แบบเออเราเราค่อนข้างแบบรู้สึก safe zone อะยังไม่เคยเจอแบบว่าไม่ไม่โอเคสักเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พอมาเล่นกับน้องเนาะแบบน้องเจนอะก็รู้สึกว่าเขาแบบมันทำงานด้วยกันง่ายค่ะเพราะว่าผู้หญิงจะมีความการแสดงค่อนข้างเก่งอะ <laughs> บอกบอกตรงๆก็คือแบบค่อนข้างแบบเขาค่อนข้างผ่านประสบการณ์มาเยอะแล้วก็เราเรารู้ว่าเราเราควรจะเล่นอะไรเราควรจะทำอะไรแบบไม่ต้องพุ่มกับไม่ต้องสั่งเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราเราห่างจากเรื่องนี้นานนะกว่าที่เราจะกลับ comeback มา
อะไรนะคะ
เราห่างจากเรื่องนี้มาไงเหมือนเรา comeback กลับมาเหมือนหลายคนมองแบบเฮ้ยเราหายไปนานเลยแล้วมาเรื่องนี้เลย
จริงๆหนูอะถ่ายตลอดเลยค่ะแต่ว่ามันก็มีบางเรื่องที่ไม่ได้ on air มีบางเรื่องที่ไม่ได้ on air แล้วก็มีบางเรื่องที่อาจจะไม่ใช่ฐาน target คนส่วนใหญ่แบบ mass มากอะไรอย่างเงี้ยคือหนูก็ไปตามตามที่ต่างๆอย่างล่าสุดแบบเอ่อถ่ายของช่องสามแต่ว่ายังยังยังไม่ได้ on อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีการแบบยังไม่ได้ on เกิดขึ้นแล้วก็เอ่อมาถ่าย ของแกมมี่นะคะแล้วก็ก็ได้ on ก็ได้ on
ก็ได้ออน
แต่ว่ามันอาจจะเป็นแบบเหมือนคนส่วนใหญ่อาจจะไม่ไม่เห็นอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าก็จะเป็นเฉพาะกลุ่มบางกลุ่มหรืออะไรอย่างเงี้ยด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะเป็นน้องๆแล้วก็จะมีแบบเหมือนต่างประเทศด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะแบบรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมหายอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีเอ่อถ่ายซุ่มแอบซุ่มไปถ่ายของ Netflix ค่ะกับอาโปกับกับพี่โมสค่ะซึ่งกำลังจะ on air ซึ่งก็นานแล้วยังไม่ได้ on อะไรเงี้ยก็อยู่ในกระบวนการแบบ post production อยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มาเรื่องนี้จริงก็ถ่ายตลอดค่ะ
อ่ะก็คือแสดงว่าต่อไปก็จะได้เห็นผลงานของเรา
ก็กลัวจะเป็นรวดเดียวเหมือนกันค่ะแบบสิ้นปีนี้รวดเดียวจบหายไปเลยอย่างเงี้ย
ต่อมาเรื่อยๆเลย ไม่หรอกคิดว่าแบบเรียกว่ากระแสไอซีรีส์เรื่องนี้มันปังมากเราแบบมีเตรียมรับความดังความอะไรไว้ยังไงบ้างคะเก้า
โอ้ยหนูอะหนูก็
แฟน
หนู คือเราอยากให้ผลงานมันออกมาดีอยากให้ทุกคนชื่นชอบแล้วก็พูดถึงอยู่แล้วแต่ว่าเราก็ไม่กล้าที่จะคาดหวังมากจนเกินไปจนขนาดที่แบบว่า เฮ้ยต้องบูมมากๆหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะเรารู้สึกว่าเราก็ทำเต็มที่ใน part ของเราอะค่ะคือเราก็ นักแสดงเราทำได้แค่นี้เนาะแล้วก็ที่เหลือมันเป็นเรื่องของการโปรโมทเป็น post production การตัดการอะไรอย่างงี้ออกมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรื่องเรื่องเนี้ยแฟนๆคาดหวังกับตัวเก้ามากเรากดดันไหมกับเรื่องนี้หรือแนวนี้
อุ๊ยอย่าคาดหวังเลยค่ะ <laughs> หมายถึงว่าเอ่อหนูก็เต็มที่ในมาตรฐานของหนูที่แบบเออเราเราทำการแสดงมาแล้วเนาะก็อืมหนูว่าแต่ละเรื่องซีรีส์หรือว่าละครแต่ละเรื่องมันมันมีหลายขั้นตอนไม่ใช่ว่าเราคนเดียวจะทำให้ทุกอย่างมัน perfect หรือว่ามันออกมาดีที่สุดนะคะ
แล้วแล้วช่วงเนี้ยเหมือนซีรีส์วายซีรีส์ยูริมันค่อนข้างเยอะมากๆเลยเรามีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้
ค่ะ เออไม่ค่อยกังวลค่ะเพราะว่าอย่าง ถ้าถ้าบอกความรู้สึกส่วนตัวนะคะรู้สึกว่าไม่ค่อยกังวลค่ะเพราะว่า ซีรีส์เรื่องเนี้ยมันมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเราเรารู้ว่าอะไรของเรามันมีความ unique หรือว่า signature ของเราเป็นลายเซ็นของพี่ฟิลออกมาแล้วก็ตัวหนูกับตัวเจนก็ หนูหนูหนูมั่นใจว่าทั้งสองคนเนี่ยจะทำให้ตัวละครมีเสน่ห์แล้วก็ทุกคนก็จะ ถ้าได้ดูเรื่องนี้ก็จะหลงรักตัวละครไปพร้อมกับเราค่ะ
ๆอืมอ่ะก็เรียกว่าต่อไปนี้ก็จะได้ดูผลงานเก้าเนาะ
ค่ะขอให้อย่ารวดเดียวนะพี่ <laughs> หนูก็ไม่รู้แบบปุ๊บ on หมดแล้วแล้วเอาหายไปเลยอย่างเงี้ย
อ่าโอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ